สวัสดีครับ วันนี้ครับกับผมจะมาแนะนำวิธีการ flow Nitrogen ครับในขณะที่ทำการเชื่อมท่อสารทำความเย็น ซึ่งวิธีการ flow Nitrogen เนี่ยมีส่วนสำคัญมากครับในมาตรฐานการติดตั้งระบบปรับอากาศเชิงพาณิชย์ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเราจะมาดูอุปกรณ์กันครับว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ โดยอุปกรณ์ตัวแรกครับก็คือถังไนโตรเจนนั่นเอง ซึ่งจะแนะนำว่าให้ใช้เป็นไนโตรเจน pure จะดีที่สุดนะครับผม ส่วนอุปกรณ์อันที่สองครับก็คือ regulator ครับ โดยหน้าที่ของ regulator เนี่ยจะทำหน้าที่ในการปรับตัวไนโตรเจนครับที่จะออกมาใช้ในการ flow นะครับว่าจะใช้ในปริมาณที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ โดยฝั่งทางด้านขวาครับจะเป็นเกจที่เอาไว้ดูแรงดันไนโตรเจนที่อยู่ภายในถังนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นปริมาณไนโตรเจนที่เราจะนำออกไปใช้นะครับผม ซึ่งสายที่จะออกมาจาก regulator ครับก็จะวิ่งไปเข้าที่ปลายท่อนะครับ โดยให้เรานำเทปครับผมพันยึดไว้นะครับ ไม่ให้หลุดในขณะที่เรา flow ไนโตรเจนเข้าไปภายในท่อนะครับ ส่วนปลายท่ออีกหนึ่งฝั่งครับ ให้เราทำการปิดปลายเทปเอาไว้เช่นกันนะครับ และเราจะทำการเจาะรูนะครับ โดยรูที่เราจะเจาะเนี่ยจะมีขนาดเล็กเท่าปลายปากกานั่นเองนะครับผม เมื่อเราต่ออุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ flow Nitrogen ครับ โดยที่แรงดันที่เราต้องการครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด พี เอส ไอ นะครับผม โดยให้เราค่อยๆปรับตัว regulator เบาๆนะครับ โดยข้อควรระวังครับก็คือหากเราครับไม่ได้เจาะรูที่ปลายท่อนะครับ จะทำให้ไนโตรเจนที่อยู่ภายในท่อครับผมเกิดการเรียกว่าอัดตัวอยู่ด้านในนะครับ แล้วไนโตรเจนเนี่ยจะรั่วซึมออกผ่านช่องรอยต่อของท่อสารทำเย็นนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะทำให้ขณะที่เราทำการเชื่อมนะครับลวดเชื่อมจะไม่สามารถเชื่อมติดได้ที่บริเวณแผลเชื่อมเนื่องจากมีไนโตรเจนไหลสวนออกมานะครับผมให้เราใช้ปลายดินสอหรือปลายปากกาครับในการเจาะเทปนะครับ วิธีการเจาะครับก็แค่ทำการเจาะรูนะครับ เมื่อเจาะรูเรียบร้อยครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือให้เรานำมือไปอังครับว่ามี Nitrogen เป่าออกมาหรือเปล่านะครับผม ถ้ามี Nitrogen เป่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าโอเค เป็นอันใช้ได้นะครับผม ส่วนอย่างที่สองครับ ข้อควรระวังก็คือไม่ควรปรับตัว Nitrogen ที่จ่ายออกมาภายในท่อเนี่ยมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าพอมี Nitrogen เข้ามาในท่อมากจนเกินไปครับ ในขณะที่เราทำการเชื่อมครับผม ลวดที่แทนที่จะอยู่ในบริเวณแผลเชื่อมครับ จะกระจายออกไปติดอยู่บริเวณขอบท่อนะครับผมภายในท่อสารความเย็นนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมท่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งหยุด Nitrogen นะครับผมให้เราโฟ Nitrogen ต่อนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าหากเราปิด Nitrogen เลยในขณะที่เราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ความร้อนยังคงสะสมอยู่นะครับ จะมีโอกาสที่จะทำให้ตัวผิวท่อสารทำความเย็นเนี่ยจะมีเขม่าเกิดขึ้นได้นะครับ ให้เราโฟ Nitrogen ทิ้งไว้จนกว่าท่อจะเย็นนะครับผมหรือว่าสามารถนำน้ำนะครับผมผ้าชุบน้ำเนี่ยมาถูที่บริเวณผิวท่อก็ได้เช่นกัน เมื่อท่อเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะหยุดการโฟ Nitrogen นะครับ ทีนี้ข้อแตกต่างครับระหว่างท่อที่ทำการโฟ Nitrogen กับท่อที่ไม่ผ่านการโฟ Nitrogen เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม รูปด้านบนครับคือรูปที่ทำการโฟ Nitrogen ในขณะที่เราทำการเชื่อมนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าภายในผิวท่อทองแดงเนี่ยเรียกว่าไม่มีเขม่าติดเลยนะครับ ส่วนรูปด้านล่างครับคือรูปที่เชื่อมโดยที่ไม่ผ่านการโฟ Nitrogen จะทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่าผิวท่อด้านในเนี่ยเป็นสีดำก็คือเป็นเขม่าที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้นะครับผม หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ติดตั้งทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับผม